สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาอธิบายเรื่องชุดคิทปลายตัดต่อปลายอย่างเดียวว่าคืออะไรปัญหาที่เราพบกันบ่อยมากเลย จากลูกค้าที่ถามกันเข้ามาในแต่ละวันเยอะมาก คนที่รู้แล้วหรือยังไม่รู้ก็รอติดตามได้เลยครับ ครับ ก็อันนี้นะครับเป็นปลายท่อชุดคิทปลายท่อชุดคิทประกอบไปด้วยปลายท่อคอท่อหน้าแปลนหูยึดแล้วก็มีน็อตสองตัวไปให้ติดตั้งของแต่ละรุ่นครับแล้วเดี๋ยวเราลองดูวิธีหรือขั้นตอนการติดตั้งของหน้าร้านนะครับ ลูกค้าจะได้เข้าใจว่าเราถอดตรงไหน ออกแล้วก็ใส่ตรงไหนเข้าไปครับ
กูเดินหลุดอยู่แถวทองหล่อเอกมัยแล้วก็ไปรังสิตแล้วผมนั้นไม่ได้กินโปรอย่าเพิ่งใส่ยาลงกระติก เอาจริงผมเคยลองซิปซิปแต่ว่าเลิกก่อนเพราะกลัวจะติดอ่าจิบเบาๆนิดๆ
แบบที่สองนะครับคือการตัดต่อปลายท่อครับ อันนี้คอเดิมลูกค้าเราก็เอาของใหม่เข้าไปครับ ตัดตูดท่อแล้วก็ใส่ของใหม่แล้วก็หูยึดให้ตรงรุ่น แต่ตรงลักษณะยังไงก็ตามคอเดิมของลูกค้านะครับ อันนี้คืองบประหยัดครับ และแบบสุดท้ายนะครับ เป็นเฉพาะปลายครับ เฉพาะปลายเนี่ยส่งไปถึงหน้าบ้านลูกค้า ไปติดตั้งเองตามร้านท่อแถวบ้าน ปลายเนี่ยเรามีเยอะมากแล้วหลายแบบใบสั้นใบแปดนิ้วใบกลางใบยาว ลองทักมาสอบถามได้ครับเออถ้าถูกใจคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับทุกแอปพลิเคชัน และจีไปธัญญาจีไปโคราชและทุกสาขาครับ ฝากด้วยครับ ขอบคุณครับ